ในปี11เนี่ยเรามีขวดน้ำในประเทศไทยเนี่ย 6,000 ล้านขวด ลองจินตนาการดูสิว่ามันมารวมกันแล้วเนี่ยจะเป็นภูเขาลูกใหญ่ขนาดไหน เราเอาขวดเข้ามาผ่านกระบวนการรีไซเคิลที่มีคุณภาพและมาตรฐาน เพื่อเป็นเกล็ดพลาสติกที่มีคุณภาพในการวนกลับไปใช้ใหม่ให้กับอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ใช่ว่าจบเป็นที่แค่ขยะที่รอย่อยสลายใน 400-500 ปีข้างหน้า จุดเริ่มต้นของเรานะครับเราเกิดจากเป็นบริษัท trading มาก่อนให้กับกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆ เช่นบริษัทที่ทำโพลีเอสเตอร์ทำเส้นด้ายยาว จากใหม่ๆที่ลูกค้าให้เราช่วยหานะครับสตาร์ทถึงตู้หนึ่งก็มัน 25 ตัน 2 ตู้ 50 ตัน เมื่อระยะผ่านไปไม่นานลูกค้ามีความต้องการมากขึ้น ก็มีการเป็นก้าวกระโดดเป็น 200 300 400 500 ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการก่อตั้งโรงงานที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับในการผลิตขวดบดล้างด้วยตัวเอง บริษัทเราเองก็เป็นผู้ผลิตขวดบดล้างน้ำร้อนนะครับเป็นเกล็ดพลาสติก PET ที่ป้อนให้กับอุตสาหกรรมต่างๆในเมืองไทยและก็เมืองนอกด้วยนะครับคือเราเป็นผู้ที่รับซื้อขวดพลาสติกจากร้านค้าทั่วประเทศนำมาเข้ามาสู่กระบวนการรีไซเคิลก็จะมีการแยกทั้งฝาทั้งฉลากทั้งขวดเพื่อทำให้ขวดนั้นมีคุณภาพในการส่งป้อนให้กับกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆ จุดเด่นของ THAIPLASTIC เป็นเรื่องของเทคโนโลยี เราเป็นเจ้าแรกๆในกลุ่ม SME ที่กล้าลงทุนเรื่องเครื่องจักร อย่างเช่นเครื่องจักรที่มีอยู่ในโรงงานของเรานะครับ ก็เป็นเครื่องจักรที่สำหรับกำจัดสิ่งเจือปนนะฮะ อย่างเช่นพวกสีหรือพวกเชื้อที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย แล้วก็สามารถทำให้เรามีต้นทุนที่ถูกลงด้วย ในขณะเดียวกันก็ได้คุณภาพที่สูงขึ้น เราพยายามตั้งเป้าให้เป็น zero waste นะครับ คือเราจะไม่ปล่อยน้ำเสียออกจากโรงงานเลย เรานำเข้าสู่กระบวนการ water treatment 100% ส่วนพวกกากตะกอนน้ำเสียพวกนี้เราก็มีการบีบอัด แล้วก็นำไปเลี้ยงเป็นไส้เดือน เพื่อให้เป็นสารประกอบดิน ปัจจุบัน THAIPLASTIC เองเราก็ผลิตอยู่ที่ 30,000 ตันต่อปี ความต้องการของคู่ค้าของเราที่เป็นกลุ่มของ packaging มีเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่นกล่องใส่ผลไม้หรือกล่องลังไข่ ภาพในอนาคตที่เราวางไว้เราคือเราต้องการให้เกล็ดพลาสติก PET ได้กลับมาเป็นพระเอกอีกรอบหนึ่ง วันนี้เราต้องการจะนำขวดพลาสติกเข้ามาสู่กระบวนการรีไซเคิลที่มีคุณภาพมีมาตรฐาน และให้กลับมาเป็น raw material ที่เป็นต้นวัตถุดิบในการผลิตขวดใหม่ เราจะมีการเปิดแผนใหม่ในการที่จะสร้างตัว food grade ในอนาคตที่จะรองรับในเรื่องของการนำขวดเก่าให้กลับมาเป็นขวดใหม่ได้ หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า bottle to bottle นะครับ